ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กรง กรองอ อ่านว่ากรง ใครๆก็เคยเห็นกรงกรงขังไก่ขังนกขังเสือขังช้างนะครับมันก็เรียกว่ากรง มีความหมายว่าเป็นเครื่อง กักขัง แต่นี่มันหลายชนิด มันเป็นกรงทางวัตถุก็มีเป็นกรงทางจิตใจก็มี ไอ้กรงทางวัตถุเช่นซี่กรงเหล็กซี่กรงนี้ไม่สำคัญ ถ้าก็กรงทางจิตใจคือกิเลสตัณหาซึ่งเป็นความยึดมั่นถือมั่นของบุคคลนั่นเอง กรงชนิดนี้ไม่แสดงซี่กรง และไม่แสดงการกักขัง อย่างชัดๆเหมือนกับไอ้กรงทางวัตถุแต่มันขังยิ่งกว่ากรงทางวัตถุ เมื่อเราเห็นสัตว์ถูกขังกรงเราก็ ก็คงจะสังเวชบ้าง แต่แล้วเราก็ยังโง่จนไม่รู้จักสังเวชตัวเอง ที่ถูกขังกรงอยู่ยิ่งไปกว่าสัตว์นั้นๆ สมมติว่าเราไปที่สวนสัตว์ เห็นสัตว์อยู่ในกรงเราก็คงจะสังเวชกันบ้างไม่มากก็น้อย แต่ใครบ้างมันนึกเฉลียวถึงตัวเองว่าไอ้เราเนี่ยถูกขังอยู่ในกรงยิ่งไปกว่านั้นอีก เพราะฉะนั้นต้องต้องพูดเรื่องกรง ในภาษาธรรม กันบ้างแล้ว กรงภาษาคนภาษาวัตถุนั่นมันเป็นเรื่องเล็กน้อยไปแล้ว กรงในภาษาภาษาธรรมที่ขังดวงวิญญาณของคนเนี่ยมันสำคัญ อยากจะ จัดว่าจัดจัดให้มันเข้าใจง่ายเป็นกรงไม้เป็นกรงเหล็ก และเป็นกรงทอง และเป็นกรงลม ไอ้กรงไม้นี่มันไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่ ที่มันก็ได้แก่โลกียสมบัติทั่วๆไป เช่นทรัพย์สินเงินทองเพชรพลอยแก้วแหวนบุตรภรรยาสามี เนี่ยมันเป็นกรงขังวิญญาณแต่อยากจะ ให้ค่าให้ให้ให้น้ำหนักมันแค่กรงไม้เลยนั่นเองแค่กรงไม้ บางทีอาจจะผลักให้พังให้หักไปก็ได้ ทีนี้ที่ เหนียวแน่นขึ้นไปก็คือกรงเหล็ก พูดอย่างนี้ทุกคนควรจะมองเห็นในภาพพจน์ว่ากรงไม้กับกรงเหล็กมันต่างกันกี่มากน้อย กรงเหล็กเนี่ยมันคือเรื่องของกรรม ที่ให้เกิดวิบาก แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นในผลของกรรม ก็เกิดเป็นกรง ขังวิญญาณของบุคคลนั้น มี ความหมายน้ำหนักเท่ากับกรงเหล็ก มันยิ่งกว่ากรงไม้นะ กรงเหล็กคือว่ากรงของกรรม ของการเวียนว่ายไปตามกฎแห่งกรรม ทีนี้กรงทอง หลายคนอาจจะอยากเข้าไปอยู่ในกรงทองมั่ง ถึงแม้จะเป็นกรงแต่ถ้ามันทำด้วยทองมันอยากจะเข้าไปอยู่ คือสวรรค์วิมานนั่นแหละ ที่ปรารถนากันนักนะสวรรค์วิมาน ทำบุญให้ทานสักนิดก็ปรารถนาวิมานปรารถนาสวรรค์นั่นนะมันคือกรงทอง ทำด้วยทองคำระวังให้ดี มันติดแล้วมันก็ออกยาก เพราะมันมีความล่อหลอกมาก ทีนี้กรงลม นี่ก็อาจจะไม่เคยได้ยินก็ได้ อยากจะชี้ว่าลมนี่มันไม่มองเห็นตัวนี่แล้วมันก็ไม่เป็นซี่เหล็กที่แข็งแข็งข้นอะไร แต่มันกลับติดเออมันกลับขังยิ่งไปกว่า นี่คือกรงที่ขังคนดี ที่ติดในความดี ระบุยังยังพวกพรหมดีกว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายและพวกพรหมเนี่ยเขาทนง หรือพอใจว่าเป็นสัตว์ชั้นสูงชั้นประเสริฐที่สุดไม่มีสัตว์อันไหน จะสูงกว่า โดยเฉพาะ พวกพรหม ชั้นสูงสุดนะ พวกพรหมมีหลายสิบชั้นเอาชั้นสูงสุด คือเขามีตัวกูของกูที่เขารู้สึกว่าดีที่สุด มีความสุขที่สุด พวกพรหมนี่มันเอ่อมันมันมันยิ่งไปกว่าเทวดาในสวรรค์ พวกพรหมจะดูหมิ่นพวกเทวดาในสวรรค์ว่าบ้ากามารมณ์ นี่พวกพรหมกันละกามารมณ์ บางพวกก็ไปติดอยู่แค่รูปฌานความสุขเกิดแต่รูปบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวกับกามารมณ์ บางพวกไปได้ไกลกว่านั้น ไม่ยึดติดในรูปฌานไปยึดติดในอรูปฌาน ผลก็คือเขาไม่ละตัวกูของกูได้ทั้งที่ไม่มี ความเกาะเกี่ยวในกามารมณ์หรือรูปธรรมอันบริสุทธิ์ นั้นเขาก็มีความยึดมั่นในอัตตาในตัวกูของกูนะว่า ประเสริฐที่สุดไม่อยากพ้นจากความเป็นอย่างนี้ พอพูดว่าสักกายนิโรธสักกายนิโรธคือดับเสียถึงสักกายะ ดับเสียถึงตัวกูนี่ พวกพรหมเหล่านี้กลัวมากสะดุ้งหวั่นไหวคือกลัวตาย กลัวตายตามแบบพรหม นั่นความมันหมายเป็นตัวกูของกูนะเป็นกรงลมที่ขังพวกพรหมพวกนี้อย่างเหนียวแน่นเป็นพวกสุดท้าย ที่พูดว่ากรงลมก็หน้าหัวใช่ไหม แต่มันเป็นกรงที่เหนียวแน่นไปกว่ากรงไม้กรงเหล็กหรือกรงทอง คือมันเอาตัวกูความหมายมั่นเป็นตัวกูมาขังไว้ซึ่งตัวกู ให้ตัวกูมันคือลม อย่างที่พูดมาแล้วต้นมันต้นกล้วยไม่มีแก่น ภาษายตนะทั้งหลายปราศจากความหมายแห่งอัตตาอัตตนิยาคือไม่มีตัวกูไม่มีตัวตน นี่พวกพรหมเขาเอาไอ้ตัวตนนี่บริสุทธิ์ที่สุดนี่ กักขังไว้ไม่อยากจะพ้นไปจาก ตัวตน ขอให้มองดูกรง ทางภาษาคนที่ขังสัตว์ขังคนก็ได้ และกรงในทางภาษาธรรมคือเป็นนามธรรมที่ขังดวงวิญญาณของคนก็ได้ ถ้าโลกียทรัพย์โลกียสุขอะไรทั่วๆไปมันก็เป็นเรื่องกรงไม้ ถ้าเป็นเรื่องอำนาจของกรรมก็เป็นกรงเหล็ก ถ้าเป็นสวรรค์อันแสนจะยั่วยวนก็เป็นกรงทอง ถ้าความบ้าตัวตนมันก็เป็นกรงลม สำหรับจะขังใน วิญญาณท่านสุดท้ายของพวกพรหม ที่คอยดูว่าเมื่อเราเห็นนกติดกรง เราก็ สลดสังเวช บางทีจะดู จะออกปากด่าคนที่จับนกมาขังกรงก็มี ช่างทำมันได้ทรมานมัน แต่ที่ที่ตัวเองติดติดกรงอยู่นี่มองไม่เห็น ติดกรงที่ยิ่งไปกว่านก ด้วยดีจะเห็นว่า ไอ้นกติดกรงนั่น ยังไม่น่าน่าเกลียดน่าชังเท่ากับไอ้คนมันติดกรง ไอ้คนที่มันติดกรงกรงไม้ ไม่น่าละอาย เท่ากับคนติดกรง ไม่น่าเศร้าเท่ากับคนติดกรง ไม่น่ากลัว เท่ากับคนติดกรง ไอ้นกมันติดกรงไม้ไม่ แค่แค่เท่านี้มันไม่มีความหมายอะไรนัก ไอ้คนติดกรงกรงไม้กรงเหล็กกรงทองอะไรนี่ก็ น่าละอายกว่าน่าเศร้ากว่าน่ากลัวกว่า ทุกคนควรจะลูบหัวลูบตัวหาเองดูบ้างว่ามีกรงอะไรมาติดอยู่ที่ไหนจะได้แกะออกซะบ้าง มันมีอยู่สักกี่ชั้น อย่าทำเล่นกับกรง พูดมากนักเดี๋ยวเวลาจะไม่พอ